สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมานะครับ คำนวณสูตรนะครับวิ่งล่างเทียบชนกัน2สูตรสูตรใหม่เป็นสูตรเด่นระยะยาวเลย7งวดรวดนะครับเข้าทั้งหมด 7งวดเลยนะครับ อันนี้สูตรที่1นะครับอันนี้สูตรที่2นะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับเป็น วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ทั้ง2สูตรเลยนะครับ ถ้างวดไหนนะ2สูตรนี้ นะครับไม่ชนกันก็จับ วัดดวงเลยชุดเดียวฮะอย่างเช่นงวดแรกนี้สูตรไม่ชนกันสูตรที่1เลข7สูตรที่2เลข8เนี่ย จับชุดเดียวเลย7887อันนี้ก็คือผลออกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับงวดไหนที่ชนกันก็เอาตัวชนเป็นเกณฑ์นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับเข้ามาแล้ว7งวดรวดนะครับ งวดที่จะถึงนี้ลงจริงให้งวดแรกงวดที่8จะมาหรือเปล่าอันนี้พิจารณาเอานะครับเป็นสูตรวิ่งล่างระยะยาวนะครับคำนวณลงให้เป็นงวดแรกก็คือสูตรใหม่นั่นเองนะทั้ง2สูตรเลยวิ่งล่างนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันและ <coughs> ฝากกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วย เอามาดูฮะ <coughs> วิ่งล่าง นะครับ ตัวเดียวที่ชนกัน2สูตรงวดแรกนะครับสูตรที่1ได้เลข7ฮะ วิ่งล่างสูตรที่2ตัวเดียวฮะวิ่งล่างได้เลข8ฮะ2สูตรนี้นะงวดแรกไม่ชนกันฮะจับชุดเดียวเลย7887ไปกับผู้นอก78นะครับก็ <coughs> ถูกเป็นงวดที่1นะครับสูตรระยะยาว ออก78เลยนะครับ ชุดเดียว เสียวๆครับ <coughs> งวดที่2อันนี้มา10ล่างนะงวดที่2สูตรที่1วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข0นะสูตรที่2วิ่งล่างตัวเดียวได้เลข9ฮะ นะครับ ผลออก90สูตรที่1มาที่หลักหน่วยล่างสูตรที่2มาที่หลัก10ล่าง นะครับ อันนี้งวดที่2ก็มาครบนะครับที่10หน่วยล่าง เอามาต่อกันงวดที่3ครับ งวดที่3สูตรวิ่งล่างนะครับ <coughs> สูตรวิ่งล่างเอ๊ะมันชัดไหมสมาชิก สูตรวิ่งล่าง งวดที่3สูตรที่1เลข9สูตรที่2ได้เลข9อ่ะงวดเนี้ยฮะมันชนกันที่เลข9ถ้ามันไม่ออก99ก็คือ9เนี่ยต้องมาที่ หลักเดียวนะครับ คนออก79อ่ะก็9ฮะมาที่หลักหน่วยล่าง นะครับเพราะว่ามันไม่เบิ้ลนะถ้าเบิ้ลถึงจะมานะครับเพราะว่าเลขมันชนกันแค่ตัวเดียวเองนะครับ ก็เน้นไปที่ตัวชนก็9เข้ามาที่หลักหน่วยล่างนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ 4ฮะ งวดที่4นะครับวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข1ฮะ สูตรที่2ได้เลข7ฮะวันนี้ไม่ชนนะครับ พอออก17ก็1มาที่หลัก10ล่าง7มาที่หลักหน่วยล่าง ก็ งวดที่4นี่มาครบ ที่10หน่วยล่าง งวดที่5ฮะ งวดที่5วิ่งล่างนะครับ ตัวเดียวสูตรที่1ฮะได้เลข6สูตรที่2ได้เลข0ไม่ชนกันนะจับชุดเดียวเลย6006ไปกลับพอออก60นะครับ สูตรที่1เลข6มาที่หลัก10ล่าง สูตรที่2เลข0มาที่หลัก หน่วยล่าง ก็มาครบฮะที่10หน่วยล่างงวดที่ <coughs> 5นะครับ สูตรนี้ผมย้อนให้ดู7งวดนะครับเพราะว่าสูตรมันเดินมาเข้ายาวเลย7งวดเลยนะครับ7งวดก็เข้าตามนี้เดี๋ยวผมอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีทำนะครับ งวดต่อมางวดที่6ฮะสูตรที่1ครับได้เลข2สูตรที่2ได้เลข2งวดนี้นะชนกันที่เลข2นะครับ2ออกคนออก4 2 2มาที่หลักหน่วย นะครับก็ตัวชนนะ มาที่หลักหน่วยฮะงวดนี้ครับ ถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6หลักหน่วยตัวเดียว งวดที่ผ่านมาไปงวดที่6นะครับ <coughs> ทีนี้ขอแจ้งสมาชิก นะครับที่เข้ามารับชม นะช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆ ทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันด้วยกันแล้วกันนะครับ <coughs> สำหรับวิ่งล่าง นะครับ สำหรับวิ่งล่าง2สูตรนี้นะครับผมลงจริงให้งวดเนี้ยงวดที่จะถึงเนี้ยเป็นงวดแรกนะครับ นะทั้ง2สูตรเลย จับชนกันลงให้เป็นงวดแรกถ้าสมาชิกชอบค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านครับงวดที่มาผ่านมาสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข1ฮะผลออก3 1ก็ สูตรที่1ฮะ3มาที่หลัก10ล่างสูตรที่2 1มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับ ก็มาครบ ที่10หน่วยล่างงวดที่ผ่านมา ครับงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลย เทียบชนให้วิ่งล่างนะครับ นี่ครับวิธีทำอันนี้สูตรที่1นะครับวิ่งล่างตัวเดียวอันนี้สูตรที่2วิ่งล่างตัวเดียว นะครับ มาดูสูตรที่1กันก่อน วิธีทำวิ่งล่าง นำหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก7คงที่ <coughs> เอาบวกกันดูฮะ1บวก8นะครับลงท้ายด้วยเลข9 9บวก1ลงท้ายเลข0 0บวก1นะครับลงท้ายเลข1 1บวก4ลงท้ายเลข5 5บวก4ลงท้ายเลข9 9บวก7คงที่นะครับลงท้ายด้วยเลข6ฮะสมาชิกนะวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข6ฮะ ใครชอบเลข6ฝาก พิจารณาด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบนี่ก็มองผ่านได้เลยนะครับสมาชิกนะ มาดูสูตรที่2กันต่อหลัก วิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกันนะครับวิ่งล่างตัวเดียว ครับ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักหมื่นอีก2ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่นะก็จะได้เลขวิ่งล่างตัวเดียว นะครับ <coughs> ก็บวกกันดูฮะ5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก1ลงท้าย6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก3ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ได้4 4บวก0ก็ได้4 4บวก4ลงท้ายเลข8 8บวก8คงที่ลงท้ายเลข6สองสูตรนี้วิธีคิดนี้ต่างกันนะครับดูที่ติ๊กติ๊กแดงๆนี่นะครับอันนี้บวก7คงที่สูตรที่2บวก8คงที่นะแต่ผลลัพธ์ออกมาได้เลขตัวเดียวกันก็คือเลข6 งวดนี้นะครับช่องแอดทรนักคำนวณฮะวิ่งล่างตัวเดียวเลยระยะยาวไปเลยนะครับ ก็คือเลข6นั่นเองใครไม่ชอบเลข6เหมือนผมนะครับมองผ่านได้เลยนะครับ งวดนี้ล่างผมเน้นที่เลข6นะครับ เอาตามสูตรนี้เลยเดี๋ยวจะมีสูตรทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับแต่ผมจะเน้นที่สูตรนี้นะครับชุดสรุปผมนะครับสมาชิกนะผมลงถึงจะลงจริงให้งวดแรกแต่ผมนะครับ ก็ใช้จริง ผมชอบสูตรนี้ผมชอบเลข6พูดง่ายๆนะสมาชิกนะใครที่ชอบเหมือนผมก็ พิจารณาเอาเองนะครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับสมาชิกให้เชื่อตามผมได้นะครับเพราะผมก็มีวิธีคิดวิธีทำกันประกอบด้วยเนี่ยฮะชนกันที่เลข6ก็คือสูตรนะครับใครชอบก็จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านเลข6นะงวดประจำวันที่ 1/7/67 อ่ะเฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ